ที่วัดถ้ำแสงธรรมนะคะ อันนี้เดินขึ้นมา เดินขึ้นมาสูงอะนะคะมาเบิ่งบรรยากาศ ลองดูลองสัญญาณนะคะ ลองสัญญาณอินเทอร์เน็ต วัดถ้ำแสงธรรมที่อำเภอสีชมพูบอกให้พ่อ มองในอำเภออย่าง อำเภอสีชมพูเลยนะ ขอนแก่น <laughs> อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่นนะคะ อยู่เขตติดต่อกับ อ่า สีหนองบัวลำพูนะคะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ สวัสดีระบบไม่รู้สัญญาณดีหรือเปล่า อากาศดีดีอยู่ทั้งเทิงนี่นะคะ อยู่ทั้งภูเขา เดินขึ้นมาเรื่อยๆ ก็เลยมาตรงนี้ มานั่งอยู่ตรงนี้ จะมีการมีจุดชมวิวนะคะ สวัสดีหนึ่งท่านนะคะ จุดชมวิว ข้างล่างก็จะเป็นวิว มานั่งพักเมื่อยนะคะ ขึ้นมา สัญญาณดีหรือเปล่าไม่รู้หนึ่งท่านกำลังรับชม เดี๋ยวมันจะมีสกายวอล์กอยู่ของเทิงนะคะ อยู่ข้างบนมีสกายวอล์กเดี๋ยว เอาโทรศัพท์อีกเครื่องมาดูสิ บรรยากาศ อยู่ภูเขานะคะ วัดนี้อยู่บนภูเขา เดินขึ้นมาสูงประมาณสองสามร้อยขั้นแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปทั้งสกายวอล์กข้างเทิงนะคะ ไม่รู้จะมีสัญญาณหรือเปล่า สวัสดีเสือเย็น แดดเปรี้ยงใช่ แดดเปรี้ยงเลย ชมบรรยากาศ มาเที่ยววัดนะคะ มาทำบุญ สัญญาณดีหรือเปล่าไม่รู้ สัญญาณอินเทอร์เน็ตดีป่ะคะ วิวสวย สัญญาณดีป่ะน้องสม มาเที่ยววัด วัดถ้ำแสงธรรม อยู่ข้างเทิงเป็นสกายวอล์กว่าสันเดี๋ยวสิย่างขึ้นไป <laughs> ที่ไหน วัดถ้ำแสงธรรมจังหวัดขอนแก่นค่ะ อำเภอสีชมพู เบิ่งบรรยากาศ โคตรบหลายดักมือ มี ลองมาสัญสัญญาณดีอยู่ใช่ไหมขอบคุณสิบเก้าล้านดวงตา จุดชมวิวเดี๋ยวจะพาเดินไปดูจุดชมวิวถ้าบดีบอกให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวมันจะมีสกายวอล์กอยู่ข้างบนพอดี เดี๋ยวต้องย่างขึ้นไปทางนี้ <laughs> พ่อบ้านยายไทยลงมาแล้วเพิ่นบอกให้ขึ้นไปสกายวอล์ก อากาศร้อนไหม อากาศมันมันมันอากาศร้อนอยู่แต่ว่า มันมีลมนะคะขึ้นมาบนนี้มีลม เนี่ย จุดจุดชมวิว วิวด้านล่าง พูนสกายวอล์กอยู่ข้างเทิงยายไทยคือสิปยางขึ้นไปดอก <laughs> มันแดดร้อน เดินขึ้นมาถึงตรงนี้นี่ เมื่อกี้นั่งอยู่ตรงนั้นนะคะ ภูเขาเรียกว่าภูเขาโล้น ภูเขาหัวโล้น บ่ค่อยมีต้นไม้จะมีภูเขา แบบ เนี่ย สัญญาณดีไหมน้องส้ม ในบรรยากาศดีนะ ให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆมันมีฮอดหมอนนอนเนาะน้องส้ม <laughs> แดดแดดอยู่แต่ว่า เทิงเขาเนาะอยู่ข้างบนภูเขา อยู่ข้างล่างกับถ่ายคลิปมันมีถ้ำ <laughs> ดูยามเย็นสบายใช่ ถ้าเป็นยามเย็นเมื่ออากาศหนาหนาวก็สิดี เพิ่งมาครั้งแรก search เบิ่งแน่นั่น <laughs> ในในอิหยังกันล่ะใน Google เห็นเห็นว่ามันสวยนะ พูดอะข้างเทิงพูดอะเพิ่นพากันกำลัง อยู่เทิงสกายวอล์กข้างเทิง เน็ตดีอยู่ใช่ไหม อืม อะไรให้เพื่อนเบิ่งบรรยากาศ อยู่ในถ้ำเมื่อกี้ถ่ายคลิปอยู่ในถ้ำแล้ว นี่มันจะเป็น เป็นภูเขาประเด็นภูเขาหัวโล้นนะ แบบนี้ ทาง ทางนั้นก็จะมี ภูเขา มีต้นไม้ก็มีนะเป็นเขาลูกน้อยๆ นี่ทางทางย่างขึ้นไปสกายวอล์ก <laughs> แต่ว่าแดดคือสิบ่ย่างขึ้นไปดอก <laughs> นี่เมื่อกี้นั่งอยู่ตรงนี้เย็นดี อ่ะเขามานั่งอยู่ตรงนี้อีกเย็นดี นั่งชมบรรยากาศ อุ้ยเอาทำไมขาตั้งกล้องเป็นอย่างนี้ แบบเดินขึ้นมาน้องสมมีหม่องพักเรื่อยๆมันเลยบ่เมื่อย มันเลยไม่เมื่อย ข้างเทิงเย็นดีป่ะ เย็นดีอะซั่น มันจะมีอีกวัดเพิ่นบอกให้ไป แถวๆนี้แวะวัดเยอะซั่น บรรยากาศดีเย็นเย็น ขอบคุณยี่สิบสามล้านดวงตา เพิ่นมักบรรยากาศแบบแปลกๆนะ สัญญาณเน็ตดีอยู่ไหม เดี๋ยวมาเจอหน้ากันนะ สวัสดีนะคะ <laughs> ย่างกันมาเหงื่อแตกเหงื่อแตน <laughs> คายเบิ่งแล้ว ให้ดูบรรยากาศธรรมชาติ เย็นเย็นเย็นสบาย โอ้ย นั่งอยู่หมดมือก็ได้เย็นแบบนี้ <laughs> มีหอนหมอน <laughs> มีหอนหมอนมานอน <laughs> แต่ข้างเทิงอันแดดนั่นวะคะ ข้างเทิงแดดว่าซั่นเพิ่นว่า ข้างบนแดด พอบ้านยายไทยเพิ่นขึ้นไปแล้ว เป็นแบบสกายวอล์กย่างไปว่าซั่น เย็นเย็นอยู่ตรงนี้เย็น แต่ก็แต่แต่ว่าแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดดีเด้น้องส้มเขาทำดีทำดีนะวัดนี้ มีที่พักอยู่เรื่อย แบบว่าเดินขึ้นมาก็มีพักจุดตรงนี้ ถ้าเหนื่อยก็มีนั่งพักอะไรเงี้ย ทำดีค่ะ มาเที่ยวได้นะคะ ใครอยู่ใกล้ๆนะคะ มาเที่ยวมาทำบุญ วัดถ้ำแสงธรรม อยู่ที่อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น ยายไทยมาจากหนองบัวลำพูกับบ่ไกลนะคะ ประมาณ ประมาณหกสิบกว่ากิโลมั้งจากบ้านยายไทยมา แต่ว่าเขามาในในในหุบเขานะคะ
อันนี้เป็นภูกระดึง
เดี๋ยวถ้าถ้าเลื่อยไปอีกหน่อยก็เป็นภูกระดึงละ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณระบบ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ไล่จากสิบนาทีให้เพื่อนชมบรรยากาศ ธรรมชาตินะคะ สัญญาณเน็ตยังดีอยู่ใช่ไหม เอาตั้งตรงนี้มา มุมนี้ก็สวย มุมนี้ นี่นี่มุมนี้สวยนะเออมุมนี้สวย มีภูเขา มีอ่าเป็นช่องระหว่างกลาง ยังยังยังดีอยู่หรือเปล่าสัญญาณเน็ตน้องส้ม เสือเย็น ไล่จากสิบนาที สวยนะบรรยากาศตรงนี้ธรรมชาติที่สวยงามนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกหนึ่งนาทีก็จะลงไลน์นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะ มาให้กำลังใจกันมาชมบรรยากาศ ที่วัด ถ้ำแสงธรรม อันนี้อยู่บน บนภูเขานะคะ เดินขึ้นมาบันไดประมาณสามร้อยขั้นมั้งตอนนี้จะได้ขึ้นมา ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะมา เดี๋ยวไลฟ์นี้ยายไทยก็จะขอจบไลฟ์ สวัสดีน้องราชันเดี๋ยวยายไทยใส่ เสื้อให้กัน ยายไทยมาทำบุญเนาะค่ะ ก็เลยมาไลฟ์สดให้เพื่อนเบิ่ง สัญญาณชัดเจน อุ้ยสัญญาณหมุนเน็ตหมุนนั่นปะ ขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจ อยู่ขอนแก่นจ้ะอยู่อำเภอสีชมพูติดกับ ติดกับศรีบุญเรืองติดกับหนองบัวลำพู แต่ว่าขึ้นเขตขอนแก่นขึ้นเขต อำเภอสีชมพู วัดถ้ำแสงธรรม เสิร์ชมาตาม ป้าป้าเมื่อกี้ถนนเส้นนี้เขาได้ได้มาบ่นี่ นี่ มันสิทะลุไปใส่เมื่อกี้เขามาลึกๆเลย นี่แหม่นี่ย่างไปเบิ่งด้วยล่ะนี่แหม่เขาได้เข้ามาเส้นนี้บ่เมื่อกี้ นี่แหม่ข้างหน้านี่ <laughs> เดี๋ยวให้บรรยากาศเดี๋ยวอันนี้นะคะเดี๋ยวก็ลงจะลงไลน์ละ สวยงามนะคะ เนี่ยมันมีถนนเส้น เข้ามา ไลน์นี้ก็ขอจบไลน์นะคะ ให้ชมบรรยากาศตรงนี้สวยงาม ไว้เจอกันไลน์หน้านะคะทุกคน